ปลูกฝรั่งอยู่ดีๆ น้ำก็ลดทุกวัน ปุ๋ยก็ให้ อยู่ๆต้นก็เฉาไปดื้อๆไหมครับ เดี๋ยวนี้ต้องเล่าให้ฟังว่ามีสาเหตุจากอะไร มีเคสส่งมาเนาะจากพี่ท่านหนึ่งส่งรูปมาว่ารดน้ำอยู่ปกติเลย ปุ๋ยก็ให้ปกติ เช้ามาอยู่ๆต้นก็เหี่ยวเฉาต้อมก็เลยให้ไปดูที่โคนต้น พอเลิกโคนต้นดูเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตรงโคนต้นเนี่ยมันจะเป็น รากเขาจะดำๆแล้วก็ถ้าแหวกดูถ้าเห็นรากอากาศที่ลอยอยู่ด้านบนเนี่ยมันก็จะดำหมดเลย สาเหตุเกิดจากเชื้อราเนาะวิธีแก้ไขข้างต้นใครมีไตรโคเดอร์มานะให้ใช้ไตรโคเดอร์มาโรยบริเวณทรงพุ่มโรยเยอะๆยิ่งเยอะได้ยิ่งดีแล้วรดน้ำแค่บางๆอะเนาะหลังจากนั้นอดน้ำนะคอยดูอาการเขาถ้าต้นไม่ได้เสียหายมากเกินไปเขาจะค่อยๆฟื้นกลับมาแล้วก็แตกยอดอ่อนจะชะงักการเจริญเติบโตไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีใส่ไตรโคเดอร์มาเนาะพอดีทางกัปตันโคโค่เนาะออกไตรโคเดอร์มาอัดเม็ดมาให้แบบนี้เนาะคิดว่าเหมาะมากกับการนำมาใช้เฉพาะต้นที่เกิดปัญหาเลยเดี๋ยวนี้ต้องทำให้ดูเนาะ